สวัสดีครับนายฮ้อยตั้มหมู่สิบสี่ครับมื้อนี้เดินทางมาจังหวัดอุดรธานีครับ มาคอกคอกควายคอกควายหนึ่งนะครับ ที่อยู่บ้านโนนไทรฟองครับ เป็นคอกควายของชาวบ้านเลยครับ ที่บอกว่าเป็นควายใหญ่ควายใหญ่แบบบ่มีสารอิหยังเจือปนนะครับ ก็คือแบบชาวบ้านธรรมดาเฮาเลี้ยงแต่ว่ามีควายงามนะครับ เดี๋ยวพามาทำความรู้จักกับคุณแม่ยงนะครับ คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แนะนำตัวหน่อยครับ
จ้าอันแม่สมยงลาดพ้นแสนอยู่บ้านโนนไทรฟองจ้า
ครับตำบลหยังครับแม่
ตำบลหน้าม่วงอำเภอประจักษ์จังหวัดอุดรเฮานี่ล่ะค่ะจ้า
อ๋อ อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะ
หลายๆคนน่ะจะมักสับสนว่าประจักษ์นี่คือหนองประจักษ์อยู่ในเมืองบ่แม่นนะครับ
จ้า
คนละหม้องกัน
อำเภอไม่จ้าจ้า
อันนี้เป็นอำเภอประจักษ์นะครับ
อำเภอประจักษ์
อ่า มีเบอร์โทรบ่ครับแม่
มีอยู่จ้า
นี่เบอร์โทร <laughs> มีอยู่สองเบอร์นะครับ เบอร์โทรติดต่อมาเลยนะครับ
<laughs> เออ
เบอร์ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเบอร์พี่ธงของลูกชายแม่นะครับศูนย์
จ้า
แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สามนะครับของพี่ธงครับ
จ้า
แล้วก็เบอร์แม่อยู่ข้างหลังเนาะ
อันนี้ จ้า
ศูนย์แปดศูนย์
ของแม่
หนึ่งหกศูนย์ สองหกเจ็ดเก้า
จ้าแม่นค่ะนี่ละ
อันนี้เบอร์โทร ครับ มื้อนี้เฮามีควายงามเนาะครับแม่ อยู่ในคอกเฮามีจักตัวครับทั้งเบิด
จ้า กะว่ามันงามดุนละ <laughs> มีจ้าจ้ามีอยู่หกตัวเจ็ดตัว
มี เออ งามเบิดทุกตัวล่ะเนาะ หกตัวหกตัวเจ็ดตัวเนาะ
เจ็ดตัวน้อยนี่ละ
ครับ เดี๋ยวบาดนี้ก่อนเฮาสิไปทำความรู้จักกับแต่ละตัวนี่ อยากให้แม่เว้าสู่ฟังแหน่ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเฮาคือได้มีควายงามปานนี้นะครับแม่
จ้าอันนี้กับให้ว่าผู้พ่อไปทำงานอยู่เมืองนอกแล้วก็เห็นหมู่เพิ่นเลี้ยงควายงามเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็เรียกเลี้ยงควายงามนะเพิ่น
ครับ
ได้ยินแต่เพิ่นซาว่าควายงามอยู่ทางไหนแล้วก็ไปเบิ่งน้ำเน็ตนั่นแหละ
อ๋อ พ่อเพิ่นไปอยู่เมืองนอก
<laughs> จ้า
อ๋อ อยู่ประเทศ
ไปเบิ่งน้ำเน็ตอันให้ว่าสั่งทางเน็ตนี่ตัวที่แรกนี่
อ๋อ ก็คือพ่อเพิ่นศึกษาทางเน็ตเลย
เออ จ้าจ้าจ้าผู้แม่บ่รู้ดอกเบิ่งเน็ตก็บ่เป็นแม่ก็เลยอันเอาน้ำพอพอเลี้ยงมาเออมักก็เฮ็ดตัว
อ๋อ <laughs> ครับ แต่ผู้แม่นี่โทรเบอร์โทรศัพท์ยังจำบ่ได้อยู่ครับ
จ้า แม่นเรียนอันมุ้ยก็บ่เป็น
อ๋อแต่ว่า ครับ คนที่ศึกษาแท้ๆนี่แม่นพ่อ
จ้าจ้าแม่พ่อ
เป็นพ่อเพิ่นศึกษา ก็ศึกษาทางโทรศัพท์เบิ่ง
จ้าจ้า
YouTube อิหยังนี่แหละเนาะครับ
จ้าจ้าจั่งซี้ล่ะหม้องใดงามแล้วรู้จักหมด
อ
เว้ยคอกใดืงามคอกใดนั่น
ม บัดนี้เพิ่นก็เลยนำเข้ามาตัวแรก
จ้า
เป็นแม่พันธุ์บ่ครับแม่
ค่ะแม่พันธุ์นำ
เพิ่นไป
ขอโทษเด้อเอามาแต่นำมัน
อ๋อ
เสี่ยบิน
อ๋อ
เพิ่นปันให้ขอโทษเด้อเสี่ย
นี่เนาะครับตัวแรกเนาะ ครับ
เออ
ก็ได้มาจากของบินบรบือเนาะ
จ้าจ้า
ดอนมหาเด้เนาะครับ
แม่นจ้า
ดอนมหา
ผู้พ่อก็สั่งมาน้ำเน็ตนั่นล่ะ
ครับ ครับ เป็นแม่ดอน
จ้า
ตอนแรกก็มีแต่แม่มาซื่อๆเลยบ่ครับ
แม่นค่ะมันติดติดท้องแม่ลูกมาติดท้องมาตัวอันติดท้องมาท้องแก่แล้วล่ะสิออกแล้วล่ะ
อ๋อเพิ่นก็ อ๋อ เพิ่นก็มานมาเนาะ
จ้ามาฮอดบ้านเฮาก็บ่พอเดือนแล้วก็ออก
อันนี้ อืม
ก็ได้ออกกล้วยแม่ก็เลยเอิ้นซื้อกำไรซะเลยล่ะเป็น
อ๋อ ก็มาออกนี่ก็แปลว่าเราได้กำไรซะเนาะ
จ้า จ้าแม่นจ้า
ก็เลยตั้งชื่อเพิ่นว่ากำไล
ก็เลยได้กำไร ค่ะ
เนาะครับ โอ
ก็เลยได้กำไรนี่ล่ะซื้อเพิ่น
้ อันนี้คือที่มาที่ไป เพิ่นศึกษาโดนบ่ครับแม่ พ่อน่ะ
อุ้ยเราไปเราเห็นเบิดผู้ใดตัวน้อยๆใหญ่ๆอยู่ไสเราสินำไปเบิ่งหมด
โอ
นำเบิ่งเบิดควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ไสเราสินำดูหมดงามเบิดเพิ่นว่า
้ ก็
เอาเอาเอาจังสั่นเลยให้ว่าคอกใดงามแล้วก็สิไปซ่องอยู่หั่นละแนมอยู่หั่นละอยากไปเบิ่งอยากเห็นเพิ่นงาม
ครับ
เห็นเพิ่นไปประกวดงามก็จะ
โอ้
เลี้ยงน้ำเพิ่นเสร็จตัวบัดนี้
ครับ ก็เลยว่า เอ้า เอามาให้แม่เลี้ยงก่อนนะติ
จ้าจ้าจ้าแม่น
เอ้าแล้วแม่อยู่บ้านเรานี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปกติธรรมดาเลย
แม่นค่ะ
เอ้า สมัยแต่กี้เราได้เลี้ยงควายบ่ครับแม่
ได้เลี้ยงอยู่แต่พ่อแต่แม่ก็พาเลี้ยงอยู่ก็เลย
โอ้แต่เราก็เลี้ยงใช้งานธรรมดานี่ล่ะเนาะ
จ้า
ก็
บัดนี้ก็เลยงดช่วงหนึ่งมาเลี้ยงงัว
อ๋อ เลี้ยงงัวแล้วเป็นจั่งใดแหน่ครับ
บัดนี้ก็ขายงัวออกก็จังค่อยจะมาเลี้ยงควาย
ก็หนมาหาควายคือเก่า
จ้ามาหาควายคือเก่า
อืม ควายนี่ก็เลี้ยงง่ายเนาะ ง่ายบ่
แม่นอยู่ก็ง่ายอยู่แต่ว่าไข่เฮามีหญ้ามีหยังเฮาอั่น
อืม
เตรียมหญ้าไว้ให้
ครับ แต่เหลียวเบิ่ง
นาเฮาก็ล้อมไว้ค่ะปล่อย
ครับเหลียวเบิ่งของแม่นี่ก็เห็นให้เฟือง แล้วก็เอาไปปล่อยเล็มหญ้า
จ้า
แล้วก็นอนน้ำเดะ
จ้า
ที่ผมมาเบิ่งมื้อวานนี้เนาะ
แม่น
ครับ
ก็นี่แหละน้ำกับเปิดโซล่าลงให้บัดยามนั้นก็เป่งน้ำออกไปใส่หญ้า
อ๋อ ครับ เอ้า บาดนี้เดี๋ยวจั่งมาเว้ารายละเอียดหม้องหั้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
จ้า
อยากไปเบิ่งควายแต่ละตัวแล้วให้แม่มาแนะนำทีละตัวทีละตัวเนาะครับแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวจูงออกมาทางนอกทีละตัวเลย เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะได้รู้กันครับผม
อันนี้
ครับผม นี่เป็นเบอร์แรกที่แม่เอามาปล่อยเลยก็ถือว่าเป็นที่เด็ดเลยเนาะครับแม่เนาะ
จ้าจ้า
เพิ่นชื่อหยังครับนี่
อันนั้นพายแก้วค่ะ
ชื่อพายแก้ว
จ้าลูกเบาหัวแก้ว
เป็นลูกบักหัวแก้วเนาะครับ
ค่ะ
แม่เพิ่นชื่อหยังครับบัดนี้
แม่ซื้อกำไร
อ๋อ แม่กำไลที่ติดท้องมา
จ้าติดท้องมาจากอัน พุ่นละน้ำแม่ชมพู่พุ่นละ
อ่า นำ อ่า ครับจากบินบรบือพู้นล่ะเนาะ
จากดอนมหาพุ่นละ จ้าจ้า
ครับ อันนี้ก็คือพายแก้วเป็นลูกของบ่าวหัวแก้วนะครับเนาะ
จ้า
โอ้ บ่าวหัวแก้วของพี่อู๊ดนะครับ
แม่นค่ะ
นี่อายุหลายปานใดแล้วครับ
อันวันที่สองวันหันเต็มปีพอดี
ชนขวบพอดี
จ้า
ชนขวบพอดีนะครับ โอ
จ้าจ้า
้
วันที่สองธันวาวันหันละ
โอ้ คักแท้
อืม
ปาดโธ่
ได้ปีพอดี
ชนขวบพอดีครับ เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
อืมบ่ได้เบิ่งที่ละบัดนี้จ้าจ้าบ่ได้วัดบ่ได้วัดเลย
บ่ได้บ่ได้วัดเนาะ แต่ว่าถ้าเบิ่งรูปทรงเพิ่นนี่หั้นว่างาม
แม่ก็ว่าเบิ่ง
งามขนาดครับ ขาใหญ่เนาะครับแม่
จ้า ขาใหญ่อยู่
บ่แม่น บ่แม่นใหญ่แต่ขาเดะครับ
หน้าตามันก็งามนะ
ฮอดเขา
<laughs> แล้วก็หูหู
เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้เบิ่งทีละส่วนนะครับ
แล้วเบิ่งมันหลานมัน
ขาเพิ่นน่ะ ลำขาบักใหญ่ครับ ข้อขาก็บักใหญ่ เล็บก็งามครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลมอูดรูดครับ บ่ได้แต่งเล็บเนาะครับแม่ แต่งบ่นี่
แต่งอยู่ว่าสิไปประกวดเลยได้แต่งอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้ เพิ่นก็เล็บงามเดะ
ยังว่างวดนั้นลืมข้าวว่าบ่ได้แต่งแต่งอยู่นั่น
อา ครับ ผม ผมให้เบิ่งเขาครับ ที่บอกว่าเขา เขาใหญ่แม่ลองกำเบิ่งกันนะ
อืม
พู้นน่ะ ใหญ่เดะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมามาแม่สิเฮ็ดให้
ครับ
นิ่ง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 
ปีหนึ่ง โอ้ เราสิไปย่างสนามบ่ครับแม่นี่
คิดอยู่ค่ะคิดว่าสิไปอยู่จ้าว่า
อ๋อคิดอยู่ เร็วๆนี่ก็ มข.
จ้าว่าสิไปอยู่
ก็วางแผนว่าจะไป มข. เนาะครับเนาะ
จ้าว่าสิไปอยู่คิดว่าสิไปอยู่
ป๊าด
ว่าสิไปช่วยเพิ่นเบิ่งนำอยู่เห็นแต่ของผู้เพิ่นงามๆ
อืม ครับ สวยงามครับ อ่า เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เบิ่งท้ายนำซะก่อน สิว่าออนซอน <laughs> ผู้งามครับผู้งาม เบิ่งดากเบิ่งก้นเพิ่นครับ โอ้ โอ้อันนี้หามีผู้มาครับแม่แบ่งบ่
จ้าก็ว่าสิแบ่งอยู่ล่ะค่ะ
โอ้อันนี้ก็โทรมาสอบถามเอาเนาะ
จ้าจ้าถามค่ะ
ตัวนี้ กับที่เด็ดครับกะฮักกับแพงอยู่นั่นล่ะ
เออ
ครับแต่ก็
มีผู้สนใจก็จังค่อยโทรมา
ครับถ้ามันถือใจก็โทรมาสอบถาม
ก็สิแบ่งคือกันล่ะ
มาสอบสอบสอบถามอีกทีนึงเนาะครับแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ใจน่ะก็อยากให้ไม่เห็นอยู่คอกเนาะ
แม่นแม่นจ้าแม่น
จังเห็นตนเห็นโตเนาะ
ค่ะ
ถ้าแม่นเบิ่งแต่จั่งซี้น่ะก็คือในกล้องน่ะมันอาจจะหลอกตาครับสำคัญเลยก็คืออยากให้มาเบิ่งอยู่คอกนะครับจะได้เห็นหลายๆมิติ
จ้ามันเป็นไดก็มาเบิ่งโลดอืมมาเบิ่งโลดอยู่นี่ละโนนไซฟองนี่ละ
ครับ ครับอยู่บ้านโนนไทรฟองนะครับบ่ยากเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นแปะให้อีกเทื่อนึงก็ได้ครับโทรมาหาแม่เพิ่นทางเขามาน่ะง่ายๆครับอยู่ติดทางนะครับหัววัดแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยเลี้ยวเข้ามาเลยครับอยู่ข้างหัววัดครับขับรถเข้ามาเนี่ยก็เห็นคอกควายของแม่เลยนะครับนี่ก็เป็นพายแก้วครับพายแก้วนี่ก็ว่าพ่อพันธุ์ดอนนะครับ
แก้ว
ขาใหญ่แห้งเป็นลูกของบ่าวหัวแก้วนะครับก็เป็นสายแก้วฟ้านั่นล่ะสวยงามครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ
จ้าเขามาเบิ่งโลดมาส้มโลดมาเบิ่งแน่เห็นแต่ควายอั่นเพื่อนงามเจ้าของก็อยากเลี้ยงงามคือกันละ
อืม ครับข้อบักใหญ่นี่ครับนี่ข้อบักใหญ่ขาบักใหญ่ครับ
เลิกเลิกละ
โอ้โอเคของแม่ยังมีหลายตัวใส่เบิ่งครับเดี๋ยวเอาพายแก้วไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราจะได้เบิ่งตัวต่อไป
ฝากน้องไม้น้ำแน่ <laughs> จ้าฝากน้องไม้น้ำแน่
ฝากแน่เนาะครับเนาะ ฝากน้องไหมฝากน้องไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่า
ฝากน้องไม้น้ำแน่
โอเคครับแม่เดี๋ยวเอาเพิ่นไปเก็บซะก่อนครับ
จ้า
นี่ครับก็ถือว่าเป็นฟาร์มชาวบ้านอีหลีครับเป็นของของชาวบ้านอีหลีของเฮานะครับเนาะก็อยากฝากครับมีของดีของงามครับตัวนี้ถ้าแม่นไผมักก็โทรมาสอบถามครับราคาบ่หนักบ่รุนแรงนะไปได้แน่นอนครับผมเดี๋ยวเบิ่งเบอร์ต่อไปว่าจะดีจะเด็ดขนาดใดเนาะครับเนาะอ่าโอเคครับอันนี้มาเป็นเบอร์ที่สองแต่ว่าตัวนี้น่ะเป็นตัวแม่เป็นแม่ของพายแก้วนะครับแม่
จ้าเป็นแม่พายแก้ว
อืมตัวนี้เนาะที่แม่กำไล
จ้าติดท้องมาน้ำมันพุ่นละ
อ๋อ ที่ที่ติดทองมาจากเสี่ยบิน
จ้า อัน น้ำเสียบินนั่นละ
ครับเพิ่นโอ้ทรงสูงทรงใหญ่เด้ครับนี่
พ่อการเทพ
เทพมงคล
เทพมงคล
เทพมงคลนะครับพอเพิ่นเทพมงคลกับผสมโตมาจากคอกของบินบรบือพุ่นล่ะครับ
เทพมงคลพอเล่า
ครับโอ้สวยงามครับขนขาวจัวเลยครับขนขาวจัวสูงครับสูงสูงตัวนี้สูงสวยงามครับเป็นแม่ของพายแก้วครับเบิ่งหน้าตานะครับก็พายแก้วน่ะก็ถือว่าเป็นลูกคอกของแม่เลย
จ้าเป็นลูกคอกละตัวนี้ก็หัวก็ได้ลูกแม่แต่ตัวเดียวนี่ละตัวพายแก้วจ้าจ้า
เนาะ พายแก้วคือพายแก้วตอนนี้เพิ่นท้องแล้วบ่ครับแม่
ท้องแล้วจ้า
กับพ่อใดครับ
กับอันกล้องสยาม
โอ
จ้ากล้องสยามไปทับตัวกล้องสยาม
้ โอ้ เน้นสายดอนเลยครับที่นี่สายดอนยักษ์เลยครับ
จ้า อืม
โอ้ขนาดพายแก้วออกมาปานนี้ก็
ก็สิได้สามสี่เดือนแล้วล่ะ
โอ้ผ่านไป สามสี่ เดือนแล้วเนาะครับเนาะโอ้แต่เพิ่นสูงนะครับนี่ร้อยห้าสิบมั้งครับนี่
จ้า ก็สิได้อยู่ดอกค่ะ
อืมเพราะว่าแม่บ่เคยวัดเนาะ
จ้าบ่ได้วัดอันมีแต่กาเบิ่งเอาว่าแม่สูงเท่าใดก็กาเบิ่ง ร้อยห้าสิบบวก
เออ เพิ่นก็ไปร้อยห้าสิบบวกพุ่นละครับ
จ้ะ
อืมแต่ว่าแม่แม่สูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยอันห้าสิบห้า
อืมเพียงกันเลยครับ <laughs> เพียงกัน เพียงกันครับร้อยห้าสิบบวกนี่บ่เกินจริงครับอีหลีตัวใหญ่ตัวงามครับ
แม่กระจุงห้าสิบห้า อยู่ในบัตรประชาชนแม่ก็ร้อยห้าสิบห้าละ
อืมอันนี้เพิ่นเพิ่นก็จ่ายลูกดีครับเราเห็นผลงานการจ่ายลูกของเพิ่นแล้วก็คือพายแก้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหลาน
มันเป็นลูกตัวแรก เป็นแม่สาวอายุหลายปานใดครับนี่
สี่สี่ปีเดือนนั้นสิงหาบางหันละออกวันที่เก้าสิงหาบางหันละสี่ปี
โอ้สี่ปีนั่นก็แปลว่าแม่ก็เริ่มเลี้ยงมาสี่ปีแล้ว
จ้า แมนแมน
โอ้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 
หมายว่ามาออกเอาตัวนี้แหละเป็นหลักตัวนี้แหละเป็นเกณฑ์ว่าได้จักปี
อื ม ครับก็เป็นแม่ทรงลูกคักๆเลย
จ้า
ครับ โอ้นี่ก็สวยงามอีกแล้วเอาถ้าผู้ใดมัก มีคนหามีคนมักเหรอครับเนี่ย เหมือนเดิม
อื
แบ่ง
มว่าเตียนั้น
แบ่งอยากแบ่งบ่หรืออยากเก็บ
อยากเก็บเป็นแม่บอกอยู่จ้ะ
อ๋อ ก็คือว่าตัวนี้อยากเก็บไว้เป็นแม่บอก
จ้า
อืมก็จังว่ากันเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาสิปล่อยออกไปเบิดก็บ่ได้เนาะ
จ้า เป็นแม่บอกอยู่แต่ว่าจ้า
<laughs> ให้เหลือไว้แหน่เห็นว่า
เออ
<laughs> ปล่อยออกเบิดมันก็บ่คือนะครับเนาะโอ
จ้าว่าจะเป็นแม่บอกอยู่
้ ครับ อันนี้นะครับก็ให้เบิ่งนะครับว่าเห็นจะเห็นไพ่แก้วแล้วก็อยากให้เห็นแม่นะครับ ว่าที่มาที่ไปของเป็นจังไดนะครับ จับต้องได้สายเลือดชัดเจนนะครับ สายแม่นี่ก็ไล่ได้ฮอด ปูฮอดย่าเพิ่นพู้นนะครับ เบิ่มพันล้านแม่เม้งสิครับก็ไล่ไปได้เลย
แม่นพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่อันนั่นเราแห่งหูจักเบิดละ
นะครับ ครับผม
คุณเรามาจากไส
<laughs> ครับ ตอนนี้ ปูอ่าไล่ไล่จากพ่อก่อนครับ เทพมงคลเนี่ยก็ยังอยู่ดอนมหาดอน อ่า
ดอนฮะ
ดอนมหาของเสียบินบรบือนะครับ
จะบินบรบือ
บ้านนี้ปูเพิ่นเนี่ยก็คือเบิ่มพันล้านอยู่กับพี่ทนายเยี่ยมนะครับ แม่เม่นี่ แม่เม่เนี่ยก็สังกัดอยู่อ่าควายงามพระพุทธฉายนะครับ ของอาจารย์ออบครับอยู่สระบุรีครับ เนี่ยไล่เห็นตนเห็นโตเบิดครับ สายเลือดชัดเจนแห้ง
ถอยถอยถอย
นะครับ ผม
เออหยุด
นี่ก็ถือว่าเป็นแม่ทรงลูกอีกตัวหนึ่งครับก็เอามาฝากกันนะครับว่า แม่จ่ายลูกกับผลงานกันนาติดตามอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไปใส่กล้องสยามไว้แล้วนะครับแม่
จ้าช่องสยาม
อ๋อโอเค เดี๋ยวไปเบิ่งที่เด็ดตัวต่อไปครับแม่ มีมาโชว์ให้พี่น้องเขาเห็นนะครับ เดี๋ยวเอาแม่กำไรนะครับ ไปเก็บครับผมไปพัก เดี๋ยวเขาจะเบิ่งตัวต่อไปกันนะครับ นี่นะครับ เบิ่งเพิ่นเพิ่นย่างเพิ่นอิหยังสิครับ เพิ่นก็ถือว่าบ่มีตำหนิอิหยังครับ เป็นควายควายแม่ที่ใหญ่แล้วก็งามอีหลีครับ ผมถึงเน้นอยู่ตลอดเวลาว่าอันเนี้ยเป็นควายของชาวบ้านครับ ที่เพิ่นก็เลี้ยงเฟื่องอะนะครับ เฟื่องเฟื่องคักๆนี่ครับเห็นบ่นี่ครับ เลี้ยงดีครับก็ถ้าเกิดว่าเลี้ยงคือจั่งฟาร์มใหญ่ๆจั่งซี้ครับก็น่าสิใหญ่โตมโหฬารใช้ได้เลยครับผม ครับผม อันนี้ก็มาเจอเป็นแม่พันธุ์ตัวแรกที่นำเข้าเนาะครับแม่
จ้าจ้าแต่ว่าบ่ได้ล้างให้ผู้งามงาม
ชื่อ อันอันจุดดำๆนี่ขี้ตมนะครับ
ขี้ขี้ตมขี้ตมขี้ตมออกจากน้ำ
ขี้ตมขี้ตม ขี้ตมครับ
เออไม่ได้ล้างให้เพิ่น
ครับ อืมอันนี้
กินน้ำมาแล้วไม่ได้ล้าง
ครับตัวแรกเนาะที่นำเขา
จ้าตัวนี้ละตัวอันแม่คอกเอามาน้ำเขา
อ่าแม่กกแม่เข่าเฮา
จ้า
ชื่อว่า
แม่ชมพู่ค่ะ
แม่ชมพู่นะครับตัวนี้ล่ะที่นำมาอ่า
จ้า อืม
ตัวน้อยๆนี่เลยครับบานนี่
น้อยๆนี่ลูกกัน พัดเจริญ
ไข่มุกขาว ฮะ
โอ้เออบ่แม่นบ่ได้ตัวพูดมาอันนี้ไข่มุกขาว
ลูกไข่มุกขาว
จ้าแต่เราเป็นเจ้าอันไข่มุกดำซะบัดนี้
เออก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นไข่มุกดำเพิ่นออกมาดำเนาะ
จ้า ลูกไข่มุกขาว
ครับ
ถ้าเดี๋ยวก็เลยหลงเลยลืม
อัน ที่ที่แม่ว่าเอาไปเข้าโครงการฝากผสมเห็ดทองกับน้ำไหม เนาะ อ๋อนี่ครับนี่เป็นเป็นแม่กกแม่เข้า ของคอกของแม่ยงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เบิ่งให้เบิ่งคุยหน่อยให้เพิ่น
อืม
นะครับลูกไข่มุกขาว ลำโตยาวแถวนี้จักเดือนละครับแม่
สามเดือนนี่ละ
โตลูก สามเดือน
จ้า
ปะโถปะโถ
แม่ตุนพงษ์
โอ้
เออสามเดือนพอดีวันที่สิบเอ็ด
ครับขวนดีด้วยครับนี่ ขวนดี
งามที่ตัวบนขาเราเนี่ย
ครับ ลำตัวก็ดีครับ หัวหน้าแต้มตา มีครบนะครับอ่องข้อชัดเจนครับนี่ โอ้นี่เด้อครับติดตามไว้ด้วยครับห้าผู้ใดมาก
นี่ไข่มุก ว่าเป็นไข่มุกอัน อันขาวมันเล็บเป็นไข่มุกดำนะ
เป็นไข่มุกดำนะครับ
ไข่
<laughs> เป็นไข่มุกดำเพิ่นออกมาดำนะครับ
จ้าเล่นตั้งชื่อไข่มุกดำ
เอา กับห้าแม่นผู้ใดมากผู้ใดอยากจอง <laughs> อยากอิหยังกะโทรมาหาแม่เพิ่นเด้อครับนี่เพิ่นเพิ่นแบ่งอยู่แบ่งบ่ครับแม่
จ้าจ้าจ้าแบ่งอยู่ค่ะ
เออตัวนี้ก็แบ่งอยู่นะครับ
แบ่งอยู่ค่ะ
โอ้ผู้ใดมักจังใดก็มาเลยเด้อครับนี่
จ้า
เป็นโตเถิกเนาะครับแม่
จ้า
ตัวผู้อายุสามเดือนลูกไข่มุกขาว
ปู
เนาะครับแล้วก็แม่แม่ชมพู่เนาะ
แม่ชมพู่แม่คนแม่ชมพู่
นี่ครับ เมื่อวานนี้ก็เห็น
ไข่มุกขาว
บรรดาญาติญาติของไข่มุกดำไปแล้วนะครับ ว่า โตใหญ่โตสูงโตงามนะครับ สายเลือดก็ชัดเจนนี่ก็ไข่มุกดำนี่ก็คาดหวังได้คือกันนะครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ติดต่อสอบถามกับแม่ยงได้เลยครับผม
จ้า
กับแม่ชมพู่เนี่ยครับ นี่เอามาฝาก พี่น้องเฮาให้เห็นต้นโตนะครับ แดดจะฮ้อนได้จักหน่อยเดี๋ยวเฮาเหลือที่เด็ดอีกตัวนึงเนาะครับแม่
จ้า
เดี๋ยวที่เด็ดตัวนึงเดี๋ยวออกมาให้เบิ่งกันนะครับ เอาแม่ชมพู่ไปเก็บก่อนครับผม ครับ
มาดิเอาดิเอาดิ
โอเคครับผมนี่เป็นพอพันธุ์ดาวลงอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าเก้ายอด
เก้ายอดค่ะเก้ายอด
นะครับเนี่ยเก้ายอดอายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับ
ปีห้าเดือนนี่แหละค่ะ
หนึ่งปีห้าเดือน
จ้า
ครับผมโอ้อ่ะที่มาที่ไปแม่เพิ่นเป็นไผครับ
แม่เพิ่นกับแม่ส้มผู้นี่แหละค่ะ
โอ้แม่ชมพู่ตัวเมื่อกี้นี่เลย
จ้าแม่ส้มผู้นี่แหละแม่เล่า
ครับ พ่อเพิ่นล่ะครับ
พ่อเพิ่นก็เป็นนั่นบิ๊กบอส
อ๋อบิ๊กบอสของพี่เพชรผสมศรี
จ้า จ้าไปทับอยู่อัน
อยู่บ้านผือ
บ้านผือ
ครับตอนนั้น
แต่
พี่พี่เพชรเพิ่นเอาบิ๊กบอสมาไว้บ้านผือเนาะครับ
ไปจังไง
ก็แม่ชมพู่ไปทับ
จ้าแล้วแม่ส้มผู้ไปทับน้ำเพิ่น
ทับโตจริงมาเลย โอ้รอคือพออยู่ด้วยครับนี่ สวยงามครับ เพิ่นเคยไปย่างสนามแล้วบ่ครับแม่
จ้าไปเตี้ยไปหนองบัวลำภูว่าหั่นละ
อ๋อล่าสุด
ค่ะ
อยู่หนองบัวลำภูนะครับเนาะโอ้ได้ย่างสนามเลยครับเนี่ยแข้งขายาวครับหน้าเอิกงาม หน้าตาหล่อวงเขาก็ดีครับนี่ โอ้
ไปไปยังไงด้วย
เต็มดีอยู่เด้
ไปไปไป
โอ้ลำต้นลำตัวก็ดีเด้ครับนี่
พอละพอละ
ซื้อเหรียญซื้อเก้าครับ ซื้อเต็มซื้อเก้ายอด
จ้า จ้าซื้อเหรียญไอ้เก้า
<laughs> ครับ
ซื้ออีหลีซื้อเก้ายอด
ครับผม โอ้โหหนึ่งปีห้าเดือน โอ้ นี่เป็นพ่อพันธุ์ทีเด็ดอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ อันนี้แม่แบ่งบ่ครับนี่
จ้าแบ่งอยู่ค่ะ
แบ่ง
จ้า
โอ้ อันเคยราคาได้บ่ครับแม่จักหน่อย บอกได้บ่
จ้าอันนั้นตัวนี้ก็สิบกว่านี่ละ
อ๋อสิบกว่าเนาะ อันนี้เปิดไว้สิบกว่า
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดสนใจก็โทรมานะครับพ่อพันธุ์ ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ โทรมาคุยต่อรองได้อยู่เนาะครับเนี่ย
จ้า
เอ้ยของดีครับนี่ของดีของแท้ครับเก้ายอดนะครับ
จ้า
ผู้ใดที่อยู่คอกนะครับ มีแต่แม่พันธุ์อยากได้พ่อพันธุ์ไปจับสัตว์หรือพัฒนาสายพันธุ์ครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เล็บดีนะเอิกดีนะครับ อัตลักษณ์ชัดนะครับ แต้มตาปากคาบแก้วอ่องข้อถุงเท้าขาวขอแข้งขอขาดีครับ อืมกะพ่อเพิ่นกับสายอุทัยเนาะครับเนาะ
จ้า
บิ๊กบอสสายอุทัยครับเนี่ยครับก็แนะนำครับ ยังเป็นผู้บ่าวอยู่ ยังใหญ่ได้อีกหลาย
จ้าเบา เขาก็ได้ปีหาเดือนนี่ละ
กะสูงเกินร้อยสี่สิบแล้ว
คิดว่า
กับเพียงเพียงใกล้เพียงแม่ครับก็เกือบเกือบร้อยห้าสิบแล้วเด้ครับนี่ ครับ
คิดว่าสิสี่สิบแล้วล่ะ
เกินแล้วมั้งครับ <laughs> เพราะแม่สูงร้อยห้าสิบห้าเด้
จ้าแม่ห้าสิบห้าละ
เดี๋ยวแม่ถอยหลังไปแทกเพิ่นอีกกันนะครับผู้น่ะอ่าถ้าเบิ่งแต่ไรหนาซื่อเดี๋ยวผมวนมาทางนี้ครับจะได้เห็นแม่ร้อยห้าสิบห้าเนาะเบิ่งเด้อมันจะใกล้จะเพียงแม่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยครับ มันก็เกินร้อยสี่สิบแล้วนะครับ
แต่สิใหญ่อยู่ดอกเรางามอยู่เราพูดหนารออยู่
ครับ โอ้
แต่นุ่มหนารออยู่ดอกแล้วเบิ่งเรางามอยู่แต่ก็หูอยู่
ครับหลายๆคนถามนะครับว่า ถ้าควายจะใหญ่จะจะงามจั่งซี้ครับ ปีหนึ่งนี่ต้องสูงหลายปานใดครับก็ประมาณนี้ครับผมว่าประมาณนี้ล่ะ มันสิใหญ่สิงามมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ว่าว่ามันใหญ่ไว้อยู่ดินี่
ครับ
มันก็
อืม
ตัวออกมามันก็ใหญ่นั่นมันก็พักตัวเอิ้นเก้ายอดเนาะเห็นออกมามันใหญ่ก็เลยเอิ้นเก้ายอด
โอ้ โอ้ว่าเกิดวันที่เก้า
จ้า
เห็นออกมาว่าสุดยอด
ก็ที่เก้า จ้าก็เลยเอิ้นเก้ายอดเลย
<laughs> ก็เลยเอิ้นเก้ายอดนะครับ
ตอนนี้มันก็เพิ่นใหญ่ไว้อยู่รุดรุดขึ้นอยู่
โอ้แรกคลอดเพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่ได้วัดบ่
บ่ค่ะ
บ่ได้วัด ออกมาก็คือตัวใหญ่เลย
เออออกมาก็ว่ามันโอ้มันใหญ่คักอยู่ตัวนี้ว่ะก็ตอนนั้นล่ะ
อืม แข้งขากันยาวโคตรโลดเลยครับ
จ้า
<laughs> โอ้ นี่นะครับเนาะบ่มีตำหนิหยังดอกครับ ถ้าแม่นผู้ใดอยากได้ มาเบิ่งเอาโลดครับนี่อยู่บ้านโนนไทรฟองครับ
จ้าประจักษ์มานี่ล่ะ
ของดีครับของดีราคาเปิดนี่คือแบบว่าจับต้องได้เลยครับ
ค่ะ
มาเบิ่งเอาเด้อ โอ้ ถ้าแม่นผมมีเงินมานำก็สิป้อมใส่แล้วครับนี่กัดแข้วใส่โลดเด้ <laughs> ติดว่าบ่มีนี่ล่ะครับ <laughs> มีอีกบ่ครับแม่จะโชว์อีกบ่หรือเบิดแล้ว เท่านี้ มีอีกบ่
โชว์อ่ะโชว์อยู่บ่อีพุ่น
อ่าแสดงว่ามีเอามาโหลดครับแม่แม่พูนซับอีกตัวหนึ่ง
แม่พุ่น ค่ะ ค่ะ
อ่าเหลืออีกตัวหนึ่งครับแม่สุดท้ายครับเดี๋ยวให้โชว์กันเห็นเหมือนเบิดๆครับอ่าเก้ายอดพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผมเดี๋ยวว่ามีที่เด็ดแม่พูนซับอีกตัวหนึ่งครับครับผมนี่ก็เป็นชุดสุดท้ายเนาะครับแม่เนาะ
จ้าจ้า
เพิ่นซื้อแม่หยังนะครับ
แม่พูดค่ะแม่พูดสับ
แม่พูนแม่พูนซับเนาะครับเนาะ
จ้า
อันนี้เฮากันนำเขามา
จ้าอันซื้อมาแต่ทั้งอันสกุล
โอ้จากสกลนะครับ
จ้า
ดนหลายปีไปได้แล้วครับนี่
โอ้ยบ่หลายปีแล้วบ่บ่มันสาม
เออประมาณสองสองสามปีเนาะ
จ้าสามปีแล้วล่ะเอามารุ่นตัวนี้
ครับ ครับสามปีกว่าได้มาสามปีกว่าแล้วตอนนั้นมาเพิ่นก็ท้องว่าง
เอามารุ่นแม่ ลูก จ้าท้องว่างมันอันได้ลูกน้อยติดมานำ
อ๋อลูกแต่ว่าลูกน้อยตัวนั้นเฮาก็แบ่งไปแล้ว
เดือน แจ้งไปแล้วค่ะ
แบ่งไปแล้วนะครับที่นี่ตัวที่อยู่ดากอยู่ก้นเพิ่นนี่ติครับ
อันอันอันเพิ่นผู้นี้ลูกเขาดินค่ะ
ลูกเขาดินของลูกทุ่งฟาร์ม
จ้า
ของเสี่ยเอียวนะครับเนาะออกมาเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่อายุหลายปานใดแล้วครับ
พร้อมปีปีกันวันที่สิบเก้าอันธันวาคมหันเต็มปี
โอ้ โอ้ชนขวบ
จ้า
ชนขวบพอดีนะครับกับตัวบักใหญ่
อืม
โอ้อันผมให้เบิ่งลูกเพิ่นซะก่อนนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจ่ายลูกคักปานใดนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งแม่นี่เป็นลูกเขาดินนะครับแม่ตั้งชื่อเพิ่นไว้แล้วบ่ครับ
จ้าอันนี้เพิ่นคือพ่อใจ
โอ้โอ้ก็
น้องพ่อใจ
พอใจอีหลีนั่นล่ะ
น้องพ่อใจ
<laughs> ก็พอใจอีหลีนั่นล่ะครับเพิ่นผู้งามนี่ครับนี่
น้อง
เนื้อหนังดีขนาดเลยครับผมบ้านนี้มาเบิ่งแม่เพิ่นแม่พูนทรัพย์นี่ครับ
อืม
ว่า <laughs> ว่าแม่นอึ่ง <laughs> ว่าแม่นอึ่งไข่อีหลีครับตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับแม่
อันท่องอัน
วันเจริญ
วันเจริญค่ะวันเจริญ
ว่าหั่นนี่ที่แม่ว่าท้องวันเจริญเนาะ
เออมันหลงมันบ่มันหลงตัว
ครับหกเดือนแล้ว
จ้า
โอ้
มานี่มานี่พ่อใจเอ้ย
ของดีอีกแล้วครับวันเจริญของน้าไหมนะครับที่ได้รีเสิร์ฟแกรนด์แชมป์ล่าสุดอยู่งานทุ่งฝนนะครับงานทุ่งฝนอุดรธานีเฮานี่แหละครับแล้วก็งานประกวดอยู่ไสนะครับร้อยเอ็ดมั้งเนาะครับเนาะอยู่ร้อยเอ็ดเนาะที่เพิ่นได้แกรนด์แชมป์เนาะ
แม่นแม่น ร้อยเอ็ดแล้วได้ยิน้ว่าอยู่
โอ นี่ก็คาดหวังได้อีกแล้วครับโอ้นี่ท้องใหญ่ปานนี้นะมันสิโตบักย่างใหญ่ <laughs> อยู่ในท้องนี่หกเดือนนี่ครับนี่แม่ลอง
เรา เรากินยาดีเราโคนไง
ครับ กินเก่งเลี้ยงง่าย
จ้า
โอ้
เลี้ยงง่ายอ้วนเร็ว
ครับแม่ลองหันหน้าเพิ่นมาเบิ่งกันนะครับผมอยากให้เบิ่งว่าเพิ่นน่ะไข่ปานใด <laughs> นี่เข้าขั้นว่าสมบูรณ์สมบูรณ์มากๆนะครับ อ๋อแต่ว่า อันนี้แม่เปิดแบ่งบ่ครับนี่
จ้าแบ่งคือกันค่ะ
อ๋อ แม่พูนทรัพย์นี่แบ่งอยู่เนาะ
ค่ะ
กับ อ่าถ้าเป็นพี่น้องเฮามาก็เปิดแบ่งอยู่ แต่ว่าแยก
ค่ะ
แยกแม่ลูก
จ้าจ้า จ้า
บ่ได้ขายเป็นคู่คือรองเท้าบ่ครับแม่
บอกค่ะ <laughs> จ้าแยกแยก
แยกเนาะ <laughs> แยกแยกกะสองหัวใจคักๆล่ะครับ
เออ
ตอนนี้ ถ้าอยากได้ก็แบ่งไปเรื่อย
จ้า
โอ้ ตอนนี้ แบ่งไปเท่าไหร่เนาะครับแม่ ราคาเปิดไว้
กัดสิบกว่านี่แหละค่ะ
สิบกว่าเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้คือเก่า
จ้า
ต่อรองได้เบิดมือครับ มาคุย โทรมาคุยเอานะครับถูกใจ
<laughs> จ้า
พร้อมให้ทันทีนะครับ แบ่งปันแน่นอนนะครับ โอ้โอเคครับนี่ก็เป็นแม่พันธุ์ชุดสุดท้ายสำหรับมื้อนี้นะครับ ที่เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับก็คิดเห็นจังใดนะครับ ทุกคนคิดเห็นจังใดก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์มาเว้ามาคุยกันนะครับ ว่าเป็นจังใดงามบ่หรือบ่งามจังใดก็มาเว้ากันนะครับ มักบ่อยากให้พัฒนาไปทางไหนครับก็มาคุยกันครับ
จ้าน้องไม่ก็ฝากไว้น้ำแน่ <laughs> ฝากน้องไม่น้ำแน่เด้อพี่น้องก็เลย
ครับฝากฝากแหน่ครับ ครับโอ้ ครับ มีชื่อคอกชื่อฟาร์มบ่ครับแม่
อันโชคบุญมีฟาร์มจ้ะ
โชคบุญมีฟาร์มนะครับจำชื่อไว้
<laughs>
ถามแม่นี่ว่าโซเชียลนี่บ่เล่นเลยบ่เอาเลยนะครับ
เฮ็ดบ่เป็น
ครับฮอดแต่เบอร์โทรยังจำบ่ได้
มีแต่ลูก
<laughs> เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรแม่ให้อีกทีหนึงก็แล้วกัน
มีแต่อันคันผู้ใดโทรมาก็โทรรับเป็นอยู่แต่ว่าหังเล่นหันนันนี้บ่เป็น
ครับ ยินดีต้อนรับทุกเสียงทุกสายครับ โทรมาเลยนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่มาฮอดตรงนี้นะครับก็
จ้า จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้มีควายงามกันสู่ผู้สู่คนสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับขอบคุณครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ